สวัสดีครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งคูโบต้า แอล สี่สิบ ครับ มื้อนี้ครับโดยอบต.จ้อยครับ ครับแบบนิ่มๆครับ เพราะว่าเราเพิ่งเป็นครับ ก็เลยต้องนิ่ม <laughs> ไถช่วงแลงๆครับ ช่วง บ่ายสามสิเข้าสี่ห้าโมงแลงแล้วครับ โอ้ไถดีครับครับ มันซุ่ม นะครับฝีมืออบต.จ้อย ใจเย็นแห้งครับ ขนาดผมใส่เกียร์สองให้เด้อครับนี่ ยังใจเย็นปะเนี่ย ไถนาเจ้าของครับ ว่ามันย้อนเสียง โอ้ กบดินดีครับครับพัน พัวในหาของ คูโบต้านี่ครับ กบดินดีครับ ไถเขาดีพร้อม ส่วนตัวผมนะผมคิดว่าพานหานี่ดีกว่าพานหกครับ ส่วนตัวผมนะครับ ส่วนตัวผมผมก็ว่าพานหาดีกว่าพานหกเลยครับ เพราะว่าพานหานี่มัน ไถหญ้าแบบนี้ได้ครับนี่ หญ้าไว้กับไถได้ครับซ้ำไหนซ้ำหนึ่ง ซ้ำไหนซ้ำหนึ่งนี่ผานหกไปบ่ได้แล้วครับ ลากไปลากทิ่มไปซื้อครับ แล้วก็ตัวผานหานี่ดินเจี๊ยนๆนี่ไปได้ครับสบายเลย คันตั้งหางเป็นเนาะครับ มันไถได้อยู่แล้วล่ะ ดินเจี๊ยนๆน่ะ เก็บไอ้ งานครับ เก็บหัวงาน ว้าว้าว้า เล่นต่อครับเล่นต่อ ผู้ขับกับอบต ยังมาเล่นต่ออยู่ติ ฮะ อ๋อ ไป จวด รถไถคันของผมเหรอครับคันนี้ ก็พี่น้องเห็นก็สิว่าแปลกแน่นะครับ ผมอันไปเปลี่ยนยางหน้ามาใหม่ สูงกว่าเก่าครับมาเลยบ่คือเก่า ว่าสิเปลี่ยนยางหลังพร้อมนะครับ ว่าท่านได้มีงบ มีงบก่อนครับจังสิได้ไปเปลี่ยน โอ้ฝีมือครับ ขนาด ขับมาปีเดียวเลยครับนี่ เรามาขับปีนี้ปีที่สองนี่ฝีมือยังขนาดนี้นี่ผมว่า เราเก่งเติบอยู่ครับ สำหรับผมว่า โอ้ย้อนแสงครับ กายตัดคลิปไปเบิ่งตอนไอ้ไถแล้วเลยเนาะครับ ครับ ก็ว่าสิให้เบิ่งตอนแล้วครับ แล้วว่ามัน สิค่ำก่อน ย้านเราไถบ่เบิดครับให้นี่เพราะว่าตอนนี้ก็ตะเว็นก็ ใกล้สิ หายแล้วครับ ผมก็ย้านเราอั่นไปบ้านก่อน ย้านเราไถบ่แล้วนะครับ ว่าให้เบิ่งตอนแล้ว อ่าคลิปนี้เบิ่งยาวๆครับ ก็สิสั่นแหน่ครับ บ่ไอ้ท่านได้มีงบซื้ออันกันสั่นครับ โอ้ย ถ้ามีกันสั่นก็สิดีกว่านี้อยู่ครับ คลิปนี้ก็อาจสิบ่ได้เว้าหลายครับ เพราะว่าผมอั่น ซ่อมไอ้ เปลี่ยนซีลรถไถคันนี้ฮอดแต่แล้วครับ เมื่อย เฮ็ด เปลี่ยนซีลอยู่เบิดมื้อเลยมื้อนี้ เมื่อยคักครับก็เลยบ่ได้เว้าอิหยัง มากมาย ครับก็คลิปนี้อาจสิบ่มีอิหยังมากมายแล้วครับ ก็มื้อนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับ เพราะว่าผมก็ เพลียมาคักแล้วเนาะครับ ก็เมื่อยคักครับมื้อนี้ เฮ็ดงาน อ่าคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับกราบสวัสดีครับ